Kids AnnaAnda
อูฐกินกล้วยนะคะทุกคน
อะไรเกล มันอูดนะไอ้เกล
ใช่ครับอูฐกินกล้วยครับ
เอาเข้ามาลูก
อีกเห็นอูฐไหมครับ <laughs> ชี้หน้าหาอูฐนะคะอูฐมาแล้วคิวอูฐมาแล้ว
Oh no! กล้วยอ่ะ เขากินได้ไหม ลูกแก่เขากินกล้วยได้ไหม
ได้น่าจะได้นะ
คิวมาดูลูก
อันนาอันดาตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อะไรค่ะ
มาลัยฟาร์มนะคะ จังหวัดอะไรรู้ไหมคะ
เพชรบุรี
ใช่ค่ะเพชรบุรีค่ะ ตามอันนาอันดาเข้าไปเลยนะคะ
นี่เราซื้อตะกร้าก่อน
ได้ค่ะอุ้ยเด็กๆอันนี้ตัวอะไรอ่ะ จระเข้เหรอ อันนี้สีทองแล้วก็อันนี้สีชมพู พี่คิวตัวไหนคะพี่คิวตัวไหน พี่คิวตัวสีทองนะคะ นี่ไปตีพุงจระเข้ไปแล้วนะคะทุกคน พี่คิวอย่าไปตีพุงจระเข้จระเข้ปวดท้อง อุ้ยเด็กๆมีอาหาร มาคนละตะกร้าเลยนะคะอีคิวมีอะไรไหมคะ อ๋อมีข้าวโพด
ว่าให้สัตว์นะครับผม
มืออา
ปูอัด <laughs> แครอทครับไม่มีปูอัดครับ
จริง
อีคิวจะกินเองแล้วแหละปูอัดเนี่ย
ให้อาหาร
ใช่ไหมครับ ไปกันครับไปค่ะ
เดี๋ยวป้าจะถือไหมครับ ได้ครับป้าจะให้ไปเลยครับ ถือมาข้างหลังนะลูกนะ
นี่นะคะ
ไม่ร่วงเลย ครับเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปลูก ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะหนึ่งไม่ต้องเลย แกะเพียบเลย แกะเพียบเลยคือ แกะแล้วมีม้าด้วย
นะคะด้านนี้มีแกะด้วยนะคะทุกคน มาลัยฟาร์มนะคะดินแดนของคนรักสัตว์ค่ะ
ไหนคิดว่า
แดงๆนี่ตัวอะไรคะ ควายนะคะทุกคน
อะไรอ่ะ
สีขาว
ควาย
กับสีดำอุ้ยตัวใหญ่มากเลยอันดานา
ล้างบ้านยังวะ
นี่นะคะเด็กๆก็จะเอาหญ้าให้นะคะ
เจ๊คิวดูป๊าป๊าเลยป๊าป๊าให้เป็นตัวอย่าง
ใกล้ๆหน่อยสิลูกขับเข้าไปใกล้ๆหน่อยค่ะลูก
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่กัด
เขาไม่กัด
เขาไม่กัดที่คิว
เขาเป็นสาย ยังไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่กัด
เขาชอบกินอาหาร
ไอ้คิวไปใกล้เลยลูกเขาไม่กัดลูก
นะ
อีคิวนะคะ
แบบ
อีคิวไม่ถึงครับไกลไปครับ
ใกล้ไป
ไม่กล้าไป
ใกล้
ไม่กล้าไปเลย
คิวไม่กล้าไป
คิ้วให้แบบ
อีคิวบอกขอให้อย่าง ห่างๆนะคะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะทุกคน
คิวไม่กล้าไป
สงสัยวัวมันจะกลัวกินยาใหญ่ เฮ้ยตะกร้าตัวเองอยู่นี่
นี่คือเขามีแล้วนะไงเอามาถือให้ลูก
ไว้แสนน่ารัก น่ารักจะตายจริงๆ
ไม่ให้
มันน่ารักจัง
น่ารักไหมคะ
จริง จับได้ไหม ขอจับหน่อยหนึ่ง
จับได้ไหมนะ
ขอจับหน่อยนะ
น่าจะได้นะลูก
ป้าจับ
อ่ะอีคิวไปอีคิวไปมากครับอีคิวไปมากครับ
เนี่ยจับได้ อุ้ยไม่ให้จับอ่ะ
เขาไม่ให้จับเขาห่วงตัวหรือเปล่าลูก
ไม่ของตัว
เฮ้ย
เนี่ย
โอเค แฟนไหมแฟนไหมอ่ะ
ใช่
มาขอถ่ายคู่กันนิดนึง
ไม่ขอถ่ายรูปมาลูก
ยิ้มค่ะ ชิดๆเลยค่ะ
สวยเลยค่ะ
นี่นะคะ
นี่หมาลูก
อันนี้ตัวอะไรคะเด็กๆตัวอะไรครับอีคิวรู้ไหมครับ
หมาลูก
มาตัวเล็ก
หมาตัวเล็กใช่ค่ะ
ตัวเล็ก
จับได้ไหมอ่ะ
ดูอีคิว ลองจับไหมลองจับไหมลูกกล้าจับไหมคะ จับได้ค่ะ
จับได้ แล้วตัวนี้จับได้
อีคิวจับไหมครับ
ไม่ต้องมาแย่ง
อ๋อกินข้าวโพดอยู่ เขาชอบกินข้าวโพดอ่ะ
ตัวเล็กมัน
อันดานาเขา
ก็กิน
อาจจะไม่อยากกินหญ้าก็ได้ลูก
ก็ให้กินเหรอ
เขาอยากกินข้าวโพดมั่งหรือเปล่าคะ
แต่ว่า ก็ต้องให้ทีละตัวสิงั้นตัวอื่นก็อดกินนะดิ
อ๋อเขาก็ไปดูตัวใช่ไหมคะ
อ๋อเขียวอยู่ใช่ไหมลูก
ตัวนี้ชอบกินหญ้าไม่ใช่ข้าวโพด เอาดูไม่กินเหรอ ก็ได้อ่ะตัวเล็กมา กระโดดเลย คิวอ่ะไม่ได้หยิบมาให้มันหรอกไม่ให้
มี
อุ้ยตัวอะไรเรียกอันดานาลูก
แกะเรียกด้วย
จะเอาหญ้า แต่ชอบหญ้าเหมือนกันไม่เอาหญ้า
ตัวอะไรเรียกคะ
แกะแกะ
แกะ
เรียกแล้ว
ใครเรียกคิวใครเรียก
แกะ
แกะเรียกนะคะ
แกะเรียกแล้วครับ
โอ้ยอันนี้เขากำลังประชุมอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว
เขากำลังประชุมกันอยู่นะคะทุกคน
มา
อ๋อม้านี่เขามีบอกด้วย เป็นมีแกะบ้านกับแกะภูเขาอ่ะ
หนูจะ
อุ้ย อีคิวโดนหมาหอมแก้มเหรอ
โอ้ยเนี่ยไอ้นี่ตัวของถ้ามัน อันนี้ตัวดื้อ อันนี้ตัวแกะ
ตัวอันนี้ตัวแกะ แกะออกไหมคิว แกะออก แกะออกนะคะ ตอนนี้มันจะออกมาจากรั้วมันแล้วนะคะทุกคน
ได้ไม่มีโอเค ได้ได้เหรอ ให้ตัวเองได้ไหม มองแล้ว
ครับ หมาฉี่เหรออีคิว
น้องหมาฉี่
หมาฉี่ล่าง
นี่ยักษ์
Oh no!
ใช่ไหม โอ้ยแกะยักษ์
มาม่าปวดฉี่ไหม ไม่ปวดครับ
ยักษ์ อย่ามาแย่งใหญ่มาก ขอให้ได้ไหมแกะมันกระชากของหนูไปหมดอ่ะ
อุ้ย นี่เขาเลิกประชุมกันแล้วมาลุมอันดาอันนาแล้ว
มันกระชากของอันดาไปหมดเลย
รอ อุ้ยดูตอนนี้ยื่นหน้าออกมาน่ารักมากเลย อันดาอะไรข้างหลังอ่ะ
น้าอยากกินแน่ๆเลย
มาอยากกินแน่ๆเลยนะคะ
ทำไมกินเหรอ ขอด้วยได้ไหม
นี่นะคะ เราก็เดินดูสัตว์ไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆไปค่ะ <laughs> ล้อมหน้าล้อมหลังมันฝูงซอมบี้นะคะทุกคน
มันไม่กินที่พื้นนะดิ
เดินมาข้างในเลย
น้องนกอยู่ตรงนั้น
ไปค่ะตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารักแล้วตัวนี้ก็น่ารักให้ย่าให้หมดเลยอ่ะ น่ารัก
ให้ย่าหมดเลยนะ อ๋อน่ารักให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ไปได้แล้วอิ่มแล้ว
ไปแล้ว ยังไม่อิ่มครับ
เหลืออีกอันเดียวนะ ไป ได้บ๊ายบายเดี๋ยวไปแล้ว มีแครอท แครอทไหม โอ้ยแครอท
เอาล่วงแล้วค่ะ
ไม่กินไม่เป็นไร
อันนั้นได้หยิบให้เขาสิเขามองไม่เห็นนะลูก
แครอท
นะมองไม่เห็นจริงๆด้วย
เขากินแครอท
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราให้แครอทเขาดี
เขาเบื่ อกินหญ้าแล้วลูก อันนาอันดา ให้ควายตัวนี้ไหมตัวนี้ตัวขาวมากเลยอ่ะ
เรายาหมดแล้วอ่ะ
แครอทเขาก็กินได้ลูก
เขาจริงแต่ว่านี่มันปากใหญ่
ปากใหญ่ ปากใหญ่อดกินเหรอคะ
เอาดิอ่ะเอาที่น้องยืมของเจ๊ไปไหมคะ
เดี๋ยวก็ให้ไม่รู้
ไปแล้วไม่อยากให้
เยอะ
นี่ไม่อยากควายให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ควายให้ไป
ไปค่ะ
ดูนั่นไงลูกเราไป
แล้ว
ให้แล้วให้อีกได้ลูก
ดูกวางไหมลูกเราไปดูกวางไหมตรงนั้นมีกวางด้วยเยอะมากเลย
ไปค่ะ
กระต่ายชอบกินแครอทมีกระต่ายไหม
กระต่ายชอบกินแครอทใช่ค่ะ
มีกระต่ายไหมที่นี่เป็ดฝูงเป็ดฝูงเป็ดใหญ่
น่ารักมากเลยจับได้ไหมอ่ะ มันจะดีดเดี๋ยวเลยแฟบเลยนะ
แอะ
แล้วจะไปจะแฟบมาแฟบเราไหมลูก
พวกเราเจอฝูงเป็ด
ฝูงเป็ดอุ้ยเป็ดมา
ไม่มีวัวด้วย
เป็ดก็มาวัวก็อยู่นะคะ อีคิวให้วัวไหมคิวให้วัวไหมครับ
ก็ตัว
ไม่น่าใช่ค่ะ
อันนี้เป็ดค่ะเด็ก
อันดาให้ปะอุ้ย
ๆนี่นะคะ วัวกับเป็ดมาเจอกัน
เอาไหม
เป็ดกินข้าวโพดเหรอคะลูก
เดี๋ยวมันเลี้ยงเก่งด้วยนะ มันเลี้ยงเก่งมากเลยลูกดูดิ
ขอจับหน่อยได้ไหม
รู้จักเป็ดไหม
ชี้อ่ะ แครอทแครอทไม่กิน ข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดคั่ว
เดี๋ยวป้าจะอุ้ม เดี๋ยวป้าจะอุ้มเป็ดให้
วัวอันดานาให้วัวด้วยสิคะวัวหาของกินใหญ่เลยเนี่ย
แต่ว่ามันปากใหญ่
อันนาให้ตัวนี้ด้วยสิคะลูก ป๊าป๊าให้วัวตัวนี้ด้วยสิ
อยากกินไหมครับพวก
กลัวเหรอ <laughs> ป๊ากลัว
<laughs> ให้ลำบากอ่ะ
อีคิวเป็ดไม่กินหญ้าหรอครับคิว
ป้าไปหยิบกับข้าว เป็ดไม่กินหญ้าหรอก
คิวเป็ดไม่กินหญ้าลูก
เขาฉลาดนะ
ไปกินเลยเนี่ยน้ำลายแบะ
อีคิวตัวอะไรข้างหลังอีคิวตัวข้างหลังอะไรข้างหลังลูกนู่นนู่นนู่นอีคิวข้างหลังคิว
ป้าจ๋าหนูไม่จับน้ำลายแบะ
ตัวอะไรครับ
หนูหาว่าใครกินไม่ได้เป็ด
น กเรียนะคะทุกคน
เรียนเนี่ยนักอะไรเอา
นกเรีย
ตกใจ
อาหารไหม
วัวมันอยู่ข้าง
เดี๋ยวนะตัวนี้ตามเรามาตั้งแต่ตรงนู้นนะคะทุกคน
ไม่อันนี้
ตามมาจากตรงนู้นน่ะนู้น
หนูจะเอาแครอทให้เป็ด
วัว นี่จับไหมเธอจับได้ไหมอ่ะขอจับได้ไหม
โอ้ยปากนกจีบปากอะไรจีบ ป้าจ๋าหนูให้ได้เหรอ
อุ้ยมันยื่นหน้าออกมาได้นะคะระวังระวังมัน
มันจะเอาแครอทอ่ะ
เอาเหรอหนูให้เขาสิลูกให้เขาอ่ะอันนา
มันจิกแน่
ไม่จิกลูกไม่จิก
มันจับมันนี่นะกันมันจะได้
อ่ะค่อยๆจับค่อยๆจับค่ะ
นี่เหรอ นั่นเลยอ่ะ นะ เอาไว้แต่เขาไม่เจ็บมากัดมือแล้วลูก เอาไปช่วยมาจับมือหนูให้มา เอามาจับมือดาให้มา
ลองก็ได้ ไม่ลองดู
เอามาจับมือให้ ทำมือ
มันอยู่ช่อง
อันนาก็จะให้แต่ก็กลัวนะคะ อุ้ย
มันไม่โดน
ไม่โดนค่ะนกกินไม่ได้นะคะลูกเอาใหม่ค่ะ
กินไม่ได้ลูกใกล้ๆลูก
เอาของเจ๊นะ เอาแครอทให้กระโดดสูงสูง
มันจะกระโดดได้ไหมล่ะลูก
อันนี้ข้างหลังอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ตัวข้างหลังกระโดดอยู่นะคะนี่
ไม่เอาไม่เอาไม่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  เต็มเต็ม เต็มตา
<laughs>
ตาอันนาเหรอเต็มเต็มตาอากาศอยู่ในตาของอันนาเต็มไปหมดเลย
ตัวนี้ก็มี
อันนี้นะคะ
เริ่มหยอด
ใกล้ๆหน่อยอันดาใกล้ๆหน่อยมันกินไม่ถึงลูก
อาหารเป็นยังไงให้มามาดูหน่อยทุกคน
อีคิวมันเก็บตะกร้าอยู่นะคะระหว่าง
ทุกคนอาหารเป็นอย่างนี้นะ
ปล่อยมือได้
เป็นอาหารเม็ดนะทุกคน
นี่นะคะอาหารเม็ดนะคะ อีคิวใกล้ๆหน่อยครับ
เอาอะไรไหม นกมากินของที่อยู่น้องก็ไปให้แกะอีกโอ้ยคิวอ่ะ
ให้กวางบ้างลูกสุดท้ายแล้วไปลูกไป
ฟาง
เดี๋ยวตัวนี้ตามอันดามาด้วยอ่ะ
ตัวนี้ตามไปทุกที่เลย
อ้าปากกด
วัวบอกอะไรของพวกเธอเนี่ย
เราเดินกระต่ายป่า
เขาหน่อยเขาชอบคนนี้
ป๊าป๊า
ไม่ให้
ให้แบ่งเขาหน่อยลูก
ไม่ให้เหรอลูก
เซโตบอลอันวา
แบ่งเขาหน่อยลูก
อุ้ย
กาโอบินเด
อันนี้ตัวอะไรคะ
ฟางเรนเดีย
กวางเรนเดียร์
เดียวลูก เขาจะรอกิน แครอทหมดแล้วลูก
อ่ะซานตี้ก็มาค่ะ กวางบอกฉันจะได้กินไหมเนี่ย
จะให้ตัวนี้เหมือนกวางเรนเดียดี
เดี๋ยวฉันจะต้องไปลากรถใส่ให้ซานต้านะคะ
จะให้เขาสิ
อีคิวขอ
ไอคิวน่ารักไหมลูกน่ารักไหมครับ
ไม่น่ารัก
ไม่น่าละอุ้ยตัวนี้เขาสวยมากเลย
ยาวมาก อันนี้เขายาวมากเลยลูก
ไม่ให้หรอกตัวนี้สวยกว่า
เลือกให้ด้วยนะคะทุกคน
น้องตัวนี้น่ารัก
สวยทุกตัวเลยลูก
ให้ทุกตัวเลยลูก
น่ารักทุกอัน ให้แครอทให้หมดเลยนะ เอา
เฮ้ยอันนี้ลูกมันแน่เลยลูกตัวเล็กนิดเดียวเอง
เนี่ยเลย
หายลูกมา
เนี่ยเขาเพิ่งคลอดหรือเปล่าลูก
ใช่
น้องลูกของมัน เอาอันสีฟ้านี่เขา ทำไมที่บ้าน ซื้อกับน้องเยอะเลยอะ ตัวนั้น เติมไม่หน่อยได้ไหมจะได้เข้า
อันนะตัวนี้ยืดคอจะหลุดแล้วลูก
ไหนยืดคอ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ยืดคอจะหลุดแล้ว อันนะตัวนี้ค่ะใช่ใช่ลูก
เราให้ตัวเด็ก น้องตัวนั้นมันจะอยู่ ตัวข้างล่าง ตัวนั้นแหละ ไม่ได้ ตัวนั้นไม่ได้
เขาโดนลุมแล้วค่ะ
ทางนี้มัน
อีคิวเป็ดอาบน้ำ
ไปน้ำในคลองลูก
เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับเห็นบ้าอุ้มอยู่ นู่นเป็ดอาบน้ำในคลอง
นี่ฟังยังเดียวอาปากไม่ได้
เป็ดอาบน้ำในคลอง
กินข้าวโพดไม่ได้
ควางเยอะเหมือนกันนะคะที่นี่ เยอะมากค่ะทุกคน
ไม่ต้องตามมา
เดินตามกันเป็นขบวนเลยนะคะ ฝูงนาอยู่นู่น
เราเดินกลับไปมันอาจจะกลับตามเรา
เขาจะตามอันดาไปหรือเปล่าอุ้ยตัวนี้ตามเรามาอีกแล้วเด็กๆ
นี่ตามติด
ตามติดชีวิตอันนาดาอันนาอันดานะคะ
เดี๋ยวจะเอากลับบ้านเลย
เอากลับบ้านเลยเหรอคะใครเลี้ยงล่ะคะ
ข้างหลังมีเพื่อนมาลูก
ข้างหลังตัวอะไรมาคะเด็กๆ อุ้ยมันกระโดดออกมาจากกรงได้นะคะ นกยุงนะคะทุกคน
ร้องอยู่ลูก
วัวตัวนี้สวยนะคะนี่
อยาก
วัวอยากกินกล้วยเหรอคะ
กล้วยด้วย
อันดามาม่าบอกอะไรให้ หันไปข้างหลังสิ
บ๊ายบาย อ้าปากขึ้นมาถึงจะได้ข้าวโพดใหม่ ส่วนกล้วยไม่ได้หรอกให้
ตัวเดิม
อูฐเขายังไม่ได้
ฮะ
ตัวเดิม
ตัวเดินตามมาถึงนี่เลยเหรอคะ
นี่
ตัวนี้สวยมากเลยทุกคน
แล้วเขามีทำไมเขามีนอด้วยอ่ะ
เขาก็มีนอเหมือนตัว
นะนอโตมากเลย
ตัวไหนที่โต
อันดายังทะเลาะกับควางไม่เสร็จเลยนะ
ตัวใหญ่มากก็อดกินข้าวโพดมากสวนกล้วยกินไม่ได้ครับ
คุยกับควางรู้เรื่องด้วยนะคะ ไหนคะ
ตัวนั้นน่ะเหมือนในนิทานเลย
อ๋อลูกแพะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่โดนหมาป่ากินเข้าไป เหมือนในนิทานจริง
อีคิวถือกล้วยไปทำอะไรเอาไปกินเองเหรอครับ
เอาไปให้ใครลูกให้อูด
ให้อูฐ
เอาไปกินเอง
ตัวใหญ่
ไหนคะ
นั่นไง
ทุกคน อูฐค่ะ
ทำไมมันตัวใหญ่
มี
ลงไหมอ่ะหรือ
ทุกคนมีอูฐด้วยนะครับ
อยากกินกล้วยอ่ะ
นี่ปกติเราจะเห็นมันตามทะเลทรายนะคะ
ป้าจ๋าหนูอยากกินกล้วย
เดี๋ยวให้ลูกของสัตว์ลูก
อูฐตัวใหญ่มาก
แต่เราจะไม่เห็
อันนารู้สึกอันนาอยากกินกล้วย
นพุงของอูฐนะทุกคนเพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษของเขาอะครับ camel
เร็ว
<laughs> camel นะทุกคนเนี่ย
อันดาให้เขาไปแล้วอันนาลองให้ยู
มุกอะไรของป๊าป๊าเนี่ย
นะลูกนี่เดี๋ยวป๊าป๊า
ป๊าป๊า ป๊าป๊าอย่าหันข้างหลังนะอย่าหันหลังนะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวนี่ดูตัวใหญ่มาก
อูฐกินกล้วยนะคะทุกคน
กล้วยเกล ไออูฐนะไอเกล
ใช่ครับอูฐกินกล้วยครับ
เอาเข้าลงมาหรอก
อีกเห็นอูฐไหมครับ
น้าเห็นว่าเอ๊ะน้าเห็น
ชี้หน้าหาอูฐนะคะอูฐมาแล้วคิวอูฐมาแล้ว
มาลูกแกะเขาอยากกินกล้วยอ่ะ เขากินได้ไหม
เขาไม่อยาก
ลูกแกะเขากินกล้วยได้ไหม
ได้น่าจะได้นะ
ไอคิวมาดูลูก
อีคิวไปดูแกะกินกล้วยกันลูก
ไอคิวดูลูกแกะดิเนี่ยตัวเนี้ย
อูฐก็จะกินกล้วยลูกแกะก็มาขอกินนะคะทุกคน
เขาตัวเล็กมากเลยอ่ะ เนี่ยเขากินได้ไหม
แกะไม่กินกล้วย
กินไม่เป็น
คิวไม่ได้ไอ้ขี้
เฮ้ยกินแล้ว
ไม่กินกินไหม
กินมากินอยู่
ขี้ พ่ออยากกินกล้วยคุกกี้
อันนาอันดาแกะกินกล้วย
อาดาเอากล้วยคุกกี้ไปให้แก
แกะกินกล้วยด้วยลูก ลูกแกะกิน
น้องยัดจานขอจับหน่อยนี่ตี
นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะที่เนี่ยค่ะข้างหลังเป็นภูเขาเลยนะคะทุกคน
น้องน่าลูกแกะน่ารักมาก
นี่ไอ้คิวให้กิน
ให้ลูกแกะ น้องลูกแกะน่ารัก
จะไปในหลบในเดี๋ยวป้าให้ นี่อ่ะคิวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาตรงนี้ตรงนี้
เขาต้องลูกแกะต้องให้กินแบบหมอ
อ่ะคิวกินตรงนี้
นี่นะคะ
กินแบบหมอ
เห็นไหมลูกอร่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย